ครับสวัสดีครับพี่น้องครับนะครับมื้อนี้จักคิดจั่งใดดอกนะครับอ้าวอยู่ผู้เดียวอยู่เล่นเฮือน้อยไปตามเหตุตามปัจจัยนะครับมีอ่าคันภาษาทั่วไปเพิ่นเอิ้นเครื่องรางของขลังนะครับเพิ่นว่านะครับแต่ผมสำหรับผมนะครับผมบ่ได้ให้นิยามแนวนั้นนะครับผมให้นิยามว่านี่คืออ่าสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจที่ผมมีอยู่นะครับผมผมบ่ได้ถือว่าเครื่องรางของขลังที่เพิ่นจะบันดาลอิหยังให้ผมได้ดอกครับอ่าเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับอ่ามีไว้นะครับอ่าครูบาอาจารย์เอาให้นะครับลางเทื่อก็หมู่พวกเอาให้นะครับก็ไว้ระลึกถึงคุณงามความดีเพิ่นไว้ระลึกถึงอ่าปฏิปทานะครับสิ่งที่เพิ่นปฏิบัติมาคำเล่าอ้างพ่อแม่นะครับเล่าสู่ฟังก็ไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับผมยืนยันว่าผมบ่ได้มีไว้เพื่อเป็นเครื่องรางของขลังนะครับอ่าผมจะวางจิตว่านี่คือสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับที่มีอยู่ในตัวของผมนะครับติดอยู่บ้านอยู่เรือนแล้วก็ติดตัวลางเทื่อก็บ่ได้เป็นความลำบากหยังดอกนะครับแขวนพระก็บ่ได้หนักบ่ได้หยังแขวนได้นะครับอ่านะครับสิ่งที่นะครับเพิ่นบอกว่านี่คือศรัทธาอันสูงสุดนะครับนี่คือนะครับพุทธวจนะคำสอนที่ออกจากพระปากพระพุทธเจ้านะครับนี่เป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์นะครับที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นชื่นชมเพิ่นพอใจนะครับเพิ่นถ่ายทอดบอกสอนนะครับพุทธวจนะนะครับได้ความรู้มากมายหลายอย่างนะครับก็จะมีมีบทธรรมคือกันนะครับเมื่อเธอหวาดสะดุ้งกลัวเพิ่นว่าให้เธอนึกถึงองค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับถ้าเธอนึกถึงองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ให้เธอนึกถึงพระธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงตรัสไว้ดีแล้วเพิ่นว่าถ้านึกถึงพระพุทธพระธรรมอ่าบ่ได้นะครับให้นึกถึงพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลกนะครับสี่คู่แปดบุรุษนะครับเพิ่นเพิ่นก็สอนไว้นะครับแล้วความหวาดสะดุ้งกลัวความขนลุกขนพองของเธอก็จะไม่มีเลยเพิ่นว่านะครับอ่าก็คือความหมายก็คือเพิ่นให้เฮาระลึกถึงพระธรรมคำสอนระลึกถึงคุณงามความดีของครูบาอาจารย์ต่างๆแล้วก็นะครับได้น้อมปฏิบัติได้ปฏิบัตินะครับได้เดินตามนะครับอ่าความหวาดสะดุ้งกลัวนะครับความขนลุกขนพองก็จะบ่มีนะครับผมก็เลยเอามาอธิบายจริงๆในอ่าในสิ่งที่ครูบาอาจารย์เพิ่นมาถ่ายทอดบอกสอนเพิ่นบ่บ่ให้ถือสิ่งพวกนี้นะครับเพิ่นถือว่าเป็นก้อนอิฐก้อนหินก้อนดินก้อนทรายนะครับให้เอาถิ่มก็ได้ <laughs> นะครับผมก็บ่ทิ่มแล้วเนาะนะครับก็มีก็ อ่าเกิดมาในยุคแนวนี้ก็ก็ยังมีอยู่นะครับบ่ได้บ่ได้ ปลดปล่อยวางปานนั้นแต่ก็ยังวางจิตว่านี่คือสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับบ่แม่นเครื่องรางของขลัง นะครับ อ่า นี่คือเพิ่นบอกว่า นี่คือ ศรัทธาเบื้องต้นของเรานะครับสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นนะครับ มันก็แม่นความเพิ่นนะครับผมเกิดมาผมก็บ่ทันได้อ่านนะครับบ่ได้ทันได้อ่านนะครับคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าบ่ทันรู้จักบ่ทันได้อ่านบ่ทันได้ลงลึกนะครับ บ่ทันได้ โดยธรรมชาติเฮาเนาะครับเกิดมาก็รู้หลวงพ่ออยู่วัดนั่นหลวงพ่อ อยู่วัดผู้นั้นผู้นี้ได้กราบได้ไหว้ เฮาก็เกิดศรัทธานี่ครับนี่คือเป็นผู้ก่อนำศรัทธานะครับพอมีศรัทธาแล้วเฮามารู้ศรัทธาอันยิ่งใหญ่นะครับคือศรัทธาในองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าในคำสอนของเพิ่นนะครับ สิสิทิ่มพวกนี้ก็บ่ทิ่มแล้วเนาะครับเนาะนี่นี่ก็คือสิ่งที่ได้ระลึกถึงได้เตือนอกเตือนใจครับพี่น้อง เป็นวิธีคิดของผมเด้อครับตัวนี้บ่บ่แม่นวิธีคิดของ ของครูบาอาจารย์ทางใดนะครับบ่ได้เอาเพิ่นมาลบหลู่แนวนั้นแนวนี้นะครับ นะครับสิ่งที่มีอยู่นะครับติดบ้านติดเรือนตลอดติดโตตลอดนะครับ อ่าอันนี้นะครับนี่นี่นี่เป็นรูปรูปปั้นหลวงปู่มั่นนะครับแบบน้อยๆนะครับพอดีพอดีงาม อ่าพระอาจารย์เพิ่นเอาให้นะครับผมได้ไปเฮ็ดงานอยู่ อ่าอยู่เชียงใหม่มีบ้านอยู่เชียงใหม่ คือกันซึ่งไปที่แรกบ่ทันรู้จักที่หยังนะครับ อยู่ไปอยู่มารู้ว่านี่คือบ้านเกิดหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับบ้านคำบงนะครับมีเวลาผมก็ไปไปกราบไปทำบุญนะครับไปจอดตู้ค่าน้ำค่าไฟนะครับไปนั่งสมาธิ อยู่ศาลา นะครับบ้านเกิดซึ่งลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมาสร้างไว้นะครับทั้งมีสถูปดูครับมีหลายอย่างนะครับบ้านคำบง อำเภอศรีเมืองใหม่ นะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี่ก็คือหลวงปู่มั่นนะครับก็ได้ไปศึกษาพระธรรมคำสอนนะครับปฏิปทาในการ ดำเนินนะครับ ธรรมของเพิ่นนะครับ ต่อไปนะครับ นะครับ นี่คือ นะครับหลวงปู่กรรมฐานแผงครับวัดสิงหาน อำเภอตะการพืชผลนะครับจังหวัดอุบลนะครับ จะจะจักรุ่นไหลละนะครับ ก็มีไว้พ่อแม่เอาให้ครับ ในหลวงปู่โทนนะครับ นะครับซึ่งหลวงปู่สององค์นี้นะครับเป็นผู้ เลี้ยงพ่อเลี้ยงเลี้ยงพ่อผมมานะครับพ่อผมเป็นสังกะรี อยู่บ้านสะพือนะครับอำเภอ ตะการพืชผลนะครับอ่า อีพอ นะครับเดี๋ยวจะหาว่ากล่าวอ้างนะครับอีพอก็คือกำนันสุนทรจันทร์สอนนะครับหลายคนคนแถวอำเภอตะการน่าจะรู้จัก นะครับก็ยึดเหนี่ยวยึดถือมาตลอดนะครับพ่อแม่เอาให้นะครับ นะครับสิ่งที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจอันสูงสุดนี่ครับนี่คือหลวงพ่อล่อเก่า นะครับเกิดท่านเพิ่นนะครับได้เห็นวิธีปฏิบัติปฏิปทา ทางเดินของของเพิ่นนะครับนี่คือพ่อหลวงล่อเก่า ผมศรัทธานะครับ ศรัทธาแล้วก็น้อมนำ นะครับ อยู่ในใจตลอดนะครับคือหลวงพ่อล่อเก่า นี่ครับ ครับ <coughs> อ่า นะครับอันนี้ <laughs> นะครับเป็นหลวงพ่อล่อหานะครับเอาเป็นตาหักเขาเห็นเป็นตาหักนะครับพรรคพวกให้มากะไว้ยึดถือระลึกถึง คุณงามความดีเรื่องเล่าขานนะครับของ หลวงพ่อล่อหานะครับ อ่า นี่ หลวงปู่ทวด นะครับอ่ากักไม้ขีดเพิ่นว่านะครับ ผมบ่ฮู้ดอกว่ารุ่นไหนรุ่นไหนนะครับแต่งามนะครับ อ่าแขนอยู่กกเสากุฏิพระอาจารย์ เห็นงามก็เลยปากไว้พระอาจารย์คือแขนไปตัวทีแท้ บ่ทราบอยากได้ซำบ่เพิ่นว่าอยากได้นะครับงามสาธุเอาที่ล่ะก็สาธุเอาพระอาจารย์น้อยนะครับปีพระอาจารย์ปรีชาอัตโรวัดโนนโพงามเพิ่นเอาให้ก็แขนติดตัวตลอด นะครับซึ่งในห่วงชีวิตที่ ที่ลงที่สุดนะครับอ่าจนสิหายใจบ่ได้พุ่นล่ะนะครับจนคิดว่าสิลุกคือสิไปพุ่นล่ะ นะครับ ก็ก็ได้วัดพระอาจารย์หน่อยนี่แหละนะครับไปหลบฝนหลบแดดหลบหนาวไปอยู่กับเณรหน่อยไปสวดมนต์ภาวนา ไป นะครับน้อมเข้าหาน้อมเข้าหาสอบถามคำสอนกับพระอาจารย์ไปเห็นความเมตตาของเพิ่น นะครับก็เลยติดใจเพิ่นหลงไหลในเสน่ห์พระอาจารย์นี่คือสิ่งที่พระอาจารย์หน่อย ปรีชาอัตโรมาเป็นพระอาจารย์ที่ผมนะครับศรัทธา นะครับ อ่าระลึกถึงเพิ่นตลอดนะครับผู้น้อยนะครับอาจารย์อายุ สามสิบกว่าปีนะครับ ผมจะกล่าวถึงความดีของเพิ่นตลอดนะครับเพิ่นเมตตาเลี้ยงดูเณรน้อยส่งเณรน้อยเรียนนะครับ สิบลูกบ้างสิบสี่สิบห้าลูกบ้างนะครับตาม นี่พ่อแม่บ่อยู่เพิ่นเอามาเลี้ยงเบิดนะครับหมูหมาแมวนี่ครับพระอาจารย์น้อยเพิ่นเพิ่นเอาให้หลวงปู่ทวด เพิ่นให้คำท่องมานำนะครับอ่านะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภวะก็ท่องได้นะครับ อ่านี่คือคือบอกให้พี่น้องฟัง อ่า นะครับนี่ก็คืออีก อ่า พระเขาเอิ้นนะครับศาสนสถานอีกสถานที่หนึ่งที่ระลึกถึงตลอดนะครับแล้วก็ที่นิทาน อ่าได้ ไปกราบไปไหว้นะครับไประลึกถึง ความ ดีเรื่องเล่ามาตลอดนะครับได้ก็ก็เฮ็ดให้เรานะครับอ่ารู้จักย้านบาปย้านสิ่งบ่ดีคือกันนะครับก็คืออันนี้เป็นพระอ่าพระเจ้าใหญ่นะครับอ่ามงคลมิ่งเมืองครับอำนาจเจริญนะครับแต่ก่อนกับอำนาจเจริญก็เป็นของอุบลเฮานี่ล่ะนะครับเพิ่นก็เล่าขานว่าพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับในโซนนี่นะครับเมืองอุบลนี่นะครับได้ไปไปร่วมกันสร้างนะครับร่วมกันบูรณะนะครับแล้วก็เฮ็ดเป็นเหรียญเป็นที่ระลึกไว้นี่ครับผมก็บ่บ่บ่บอกหรอกว่าศักดิ์สิทธิ์หรือบ่ว่าศักดิ์สิทธิ์แนวใดเพิ่นบันดาลหยังให้ก็บ่มีนะครับก็นะครับเฮาไปด้วยนะครับอยากเป็นคนดีนะครับอยากประพฤติกายวาจาใจดีนี่นะครับนี่ก็หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่มงคลมิ่งเมืองครับก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมมีไว้แล้วก็ระลึกถึงตลอดนะครับอ่าอันนี้สมเด็จเจ้าคุณนอนะครับเป็นพระที่องค์สมเด็จพระเทพเพิ่นเพิ่นเอาให้นะครับเพิ่นเอาให้ผมหมู่ผมนะครับกับไปงานเดียวกันนะครับแต่หมู่ผมไปเป็นสารถีขับรถบัดนี้เพิ่นเพิ่นก็แจกนะครับหมู่เอามาฝากนะครับก็สาธุนะครับงาสมเด็จเจ้าคุณนอเพิ่นว่าครับอ่านี่หลวงปู่คูณนะครับรุ่นสุดท้ายนะครับรุ่นที่หลวงหลวงปู่เพิ่นอ่าบริจาคสรีระสังขารให้กับโรงพยาบาลขอนแก่นเนาะครับเนาะครับเพิ่นก็สิตั้งไว้ สองสาม ปีแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็จะเฮ็ดสัญลักษณ์เฮ็ดเหรียญหลวงปู่เนี่ยไปไว้บนนะครับบนบนโลงศพของเพิ่นก็สิสวดกันตลอด สามสี่ ปีเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับนี่รุ่นครูใหญ่เพิ่นว่านะครับอ่าตอนไปบวชนะครับเดี๋ยวไปบวชตามโครงการอยู่ที่วัดด่านในนอกนะครับก็หลวงพ่ออ่าหลวงพ่อโควิดนะครับนะครับเขาเจ้าใส่บาตรมานะครับก็เอาไว้ไว้ระลึกถึงคุณงามความดีการบริจาคให้ทานหลวงปู่นะครับหลวงปู่คูณภูริสโตครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับอ่าครูบาอาจารย์เพิ่นเอาให้นะครับเป็นเพิ่นบอกว่าบอกเดิมบอกเก่าได้นี่เพิ่นว่านะครับมีมีมีคำคำสวดนำทั้งหลังนะครับนี่ออกจากวัดวัดระฆังเลยนะครับอันนี้ลูกน้องเอาให้นะครับหลวงหลวงปู่บุญมีนะครับอ่าอยู่อยู่อยู่เมืองอุบลเฮานี่ล่ะวัดวัดก้านเหลืองนะครับรุ่นแรกนำได้ครับนะครับครับเอา นะครับมีหยังอีกนะครับ นะครับ น้อยๆนี่งามนะครับไผก็อยากได้นะครับไผเห็นก็อยากได้นำผม นะครับเพิ่นว่าเป็นสมเด็จนะครับสมเด็จขอบกระด้ง นะครับไผก็อยากได้นี่ ไทบ้านเอาให้นะครับนี่เขาเจ้าเอาให้นะครับ งามนะครับแต่แต่จะมีคนอยากได้ของผม <laughs> นะครับแต่ก็มีไว้ไว้ระลึกถึงคุณงามความดี อ่านะครับ อ่ามานึกถึง พระธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ <coughs> ครับ เพิ่นบอกว่าอิทธิปาฏิหาริย์นะครับปาฏิหาริย์อ่าทั้งหลายแหล่นี่นะครับ อ่าอิทธิปาฏิหาริย์คือ อ่ามุดน้ำดำดินเหาะได้นะครับเดินทะลุภูเขาต่างๆนี่นะครับ มีจริงนะครับมีวิชาของมัน นะครับ อ่าผู้ใดประพฤติปฏิบัติมีฌานหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าก็จะมีอิทธิปาฏิหาริย์พวกนี้นะครับ เพิ่นว่ามีมีจริงนะครับอันที่สองก็คืออาเทศนาปาฏิหาริย์นะครับปาฏิหาริย์ที่สามารถ ทำนายทายทักเดาใจคนได้จังซี่วิชาพวกนี้ก็มีจริงนะครับ แต่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นว่าเพิ่นรังเกียจยิ่งนักนะครับ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นบ่เห็นด้วยนะครับเพิ่นเฮ็ดเป็นเบิดคู่อย่างนะครับสิ่งพวกนี้นะครับเฮ็ดเหนือกว่า ทั้งหลายในสามโลกนี้นะครับอ่าโดย อ่า ปัญญานะครับขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นเฮ็ดเบิดนะครับแต่พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ยึดเอา นะครับเพิ่นว่าแม่นมุดน้ำดำดินเดินทะลุภูเขาเดินในน้ำคือเดินบนดินนะครับ อ่าไปธรรมดานี่ครับก็เกิดแก่เจ็บตายคือเก่านะครับตายคือเก่าเพิ่นว่านะครับ แม่นทายใจคนได้แนมเห็นคนได้รู้ อนาคต ได้ก็เกิดแก่เจ็บตายคือเก่านะครับหนีบ่พ้นสิ่งพวกนี้นะครับเพิ่นก็เลยบอกว่า เพิ่นรังเกียจยิ่งนักขยะแขยงยิ่งนักนะครับกับ อ่าอิทธิปาฏิหาริย์กับ อาเทพปาฏิหาริย์นะครับพวกนี้นะครับขนาดสาวกไปแสดง อภินิหารนะครับฮ้อไปเอาบาตรฮ้อให้คนเบิ่ง นะครับ เพิ่นเอิ้นมาด่านะครับเพิ่นว่าคนสิไปสนใจแต่ อิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์บ่สนใจพระธรรมคำสอนซึ่งเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ที่แท้จริง นะครับอ่า องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นก็บอกว่าพวกใดที่ไปใส่สิ่งพวกนี้นะครับทำมาหากินนะครับพวกนั้นคือพวกให้เดรัจฉานวิชาในการเลี้ยงชีพนะครับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่น เพิ่นรังเกียจยิ่งนักนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเพิ่นก็สอนให้เฮา นะครับอ่ายึดในพระธรรมคำสอนของเพิ่นนะครับยึดใน สิ่งที่เพิ่นเชิดชูเพิ่นยกย่องก็คืออนุสาสนีปาฏิหาริย์คือปาฏิหาริย์ที่เกิดจากคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ นั่นคือศรัทธาอันสูงสุดนะครับ นี่เฮาก็มาเทียบเคียงเปรียบเทียบเบิ่งนะครับ ที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นชื่นชมยิ่งนักนะครับ อ่า ศรัทธาอันสูงสุดคือศรัทธาในนี่นะครับ อ่า พุทธวจนะคือคำสอนที่ออกจากปากพระพุทธเจ้าที่เป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์นะครับ ถามว่าศรัทธาใน อ่า กราบไหว้บูชาอีหยังต่างๆใน อ่า เครื่องรางของขลังที่พี่น้องว่าเนี่ยก็เพิ่นมันก็บ่ผิดก็ถือว่าเป็นศรัทธาเบื้องต้นอยู่นะครับ แต่บ่แม่นศรัทธาอันสูงสุด ศรัทธาอันสูงสุดคือศรัทธาในอนุสาสนีปาฏิหาริย์นะครับ คือปาฏิหาริย์ที่เกิดจากคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าฟังและนำไปตรึกตรองใคร่ครวญนำไปเพ่งพิสูจน์นำไปปฏิบัติให้เห็นจริงนะครับ นั่นแหละที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นยกย่องเชิดชูนะครับ นี่ก็คือมาเทียบเคียงมาตรึกตรองใคร่ครวญธรรมให้ให้พี่น้องได้เบิ่งให้พี่น้องได้ฟัง อ่า นะครับก็พี่น้องลองไปเทียบเคียงไปคิดเบิ่งนะครับ อ่า อ่า ผมก็ยังเว้าความเดิมว่านี่คือสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ อ่า ผมบ่ได้ อ่า คาดหวังว่านะครับ จะบันดาลหรือว่าจะเกิดปาฏิหาริย์อิหยังนะครับกับเฮาดอกนะครับ แต่ได้ระลึกถึงคุณงามความดีนะครับ ได้เกิดศรัทธาอันเบื้องต้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พานำชีวิตเฮาไปในสิ่งที่ดีนะครับนำไปสู่ศรัทธาอันสูงสุดคือกัน อ่ะนะครับก็เอาให้บ่มีเรื่องราวเฮ็ดเอาก็เอามาเฮ็ดมาอธิบายให้พี่น้องฟังนะครับ ชีวิตความเป็นอยู่วิธีคิดจั่งใดเพื่อมันเป็นความคิดที่ดีๆเนาะนะครับ อ่า พี่น้องได้ได้ได้คิดได้แลกเปลี่ยนกันนะครับ บ่บ่มีเจตนาว่าไปสั่งสอนโน่นนั่นนี่นะครับ มีเจตนาแค่ถ่ายทอดความรู้สึกถ่ายทอดพระธรรมคำสอนที่ทรงจำมาเรียนรู้มานี่แหละนะครับ เอาพี่น้องครับ สาธุครับ